เราเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะสำหรับ เรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะครับ เปิดมันจะเปิดด้านข้างอย่างนี้นะครับนี่เปิดอย่างนี้เนาะ โอเคเปิดออกมาเลย นี่นะครับ ด้านใน ด้านในก็จะมีทางขวานี่ก็จะเป็นตัวแผ่น dvd นะครับ ตัวกล่อง dvd เนาะ ด้านซ้ายนี่จะเป็น เพลงนะครับของ Big Ass เนาะเพลงอย่างน้อยนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเนื้อร้องตรงนี้เนาะนี่ แล้วก็บอกว่าศิลปินเนื้อร้องทำนองนะครับนี่ แล้วก็ด้านขวานะครับ ตัวแผ่น dvd ก็อันนี้ แล้วก็หยิบแผ่นออกมาได้นะครับ อย่างนี้นะแผ่น dvd เอาแผ่น dvd ออกมาปุ๊บข้างในก็จะมีของอีกนะครับ เดี๋ยวเรา เปิดให้ดูตัวแผ่นก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะ ข้างในแผ่น ตัวกล่องแผ่น dvd ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> นี่นะสันปก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอกพวก เนื้อเรื่องย่อๆรายละเอียดแผ่นอะไรเงี้ยครับ ด้านหน้าก็คล้ายๆข้างหน้ากล่องนี้เนาะเหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แผ่น cd นะครับ เขาก็จะมีพวก ของอย่างอื่นมาให้อีกนะครับ ก็จะ หยิบออกมาได้นะ มันจะมีเชือกให้ดึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้ อย่างนี้ นี่นะครับ เราเริ่มที่อันนี้ก่อนละกัน นี่นะครับ มันก็จะมีเป็น อันนี้เหมือนมันจะเป็นรูปของดาราในเรื่องนะครับ เป็นนักร้องหรืออะไรสักอย่างเกาหลีนะในเรื่องนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น พลาสเตอร์ยานะครับ ที่ในเรื่องเขาใช้กันนะ นี่ แล้วก็จะมีโน้ตที่ใช้ในเรื่องนะครับ เป็น Post-it นี่ตัวนี้เหมือนเหมือนในหนังเลย ตัวพลาสเตอร์ยานี่ก็เหมือนในหนังเลย ก็อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร น่าจะเป็น pick กีตาร์หรือเปล่า แต่ผมนึกอยู่ว่าในเรื่องมีเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ อันนี้เนาะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ โอเคมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ดึงเชือกขึ้นมา อีกชิ้นหนึ่งนี่ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นเหมือนกระดาษนะ แล้วก็บนกระดาษก็จะ เหมือนมีแบบ ประโยคเขียนเอาไว้อยู่นะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นประโยค น่าจะเป็นประโยคเกี่ยวกับในหนังนั่นแหละนะ เป็นเหมือนกระดาษโน้ตกระดาษโพสต์นะครับเนี่ย มีทุกใบเลยนะ ประโยค นะครับ มีเยอะมาก เป็นคำคมนะ ก็ประมาณนี้ ด้านในก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดแล้ว ด้านในนี้ก็เป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็ทำมาอย่างดีนะ พวก boxset dvd หนังไทยนี่ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวกล่องตัวอะไรทำมาสวยเลย นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของด้านในที่เขาให้มาเนาะ ก็มี สามสี่อย่างนะครับ ไม่ได้เยอะ นะครับ บางเรื่องจะให้เยอะกว่านี้นะครับ บางเรื่องนะ